สวัสดีค่ะสำหรับคนที่รักต้นไม้ทุกท่านนะคะ ไม่แน่ใจว่าใครมีปัญหาเหมือนกับเราบ้างหรือเปล่า นะคะ อันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะที่เพาะเอาไว้จากเมล็ด ลำต้นนะคะจะค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ สวยงามมากนะคะ แต่ว่าตรงปลายนะคะที่เป็นปลายยอดของต้นไม้นะคะ มีอาการหงิกงอนะคะ ทุกต้นเลยค่ะ ต้นแอปเปิลที่เพาะเอาไว้นะคะ ทุกต้นเลย เราก็ได้มีการศึกษาหาข้อมูลนะคะจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีข้อมูลหลายอย่างนะคะ บางข้อมูลก็บอกว่าขาดสารอาหาร บางข้อมูลก็บอกว่า มีการติดเชื้อไวรัสนะคะ หลายๆสิ่งอย่างนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ เราก็ลองมาหลายหลายวิธีหลายสูตรนะคะ ในการที่ จะให้ใบที่มันม้วนเนี่ยนะมันมีการคลายใบเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการผสมน้ำ ปูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมายถึงว่าใช้น้ำปูนใสนะคะผสมน้ำในการฉีดพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า เห็นจาก ช่อง YouTube หลายๆช่องที่เขาทำกันนะคะ ก็ลองมาแล้วก็ยัง ไม่เห็นผลนะคะ จนกระทั่งเข้าไปในช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก็เจอยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ วิธีการใช้นะคะก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองใช้สารตัวนี้กันนะคะ อันนี้ ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ใช้สารเมื่อครู่นะคะ5 ซีซี กับน้ำประมาณครึ่งลิตร แล้วก็ลอง ฉีดตามใบดูนะคะ เราก็จะลองฉีดตามใบ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ กลิ่นจะค่อนข้างฉุนนิดนึงนะคะ เหมือนกลิ่นควันไม้นะคะ เราจะลองฉีด 14 วันติดต่อกันดูนะคะ แล้วจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าต้นไม้นะคะที่ หงิกงอแล้ว ถูกฉีด พ่นนะคะด้วยสารตัวนี้นะคะที่เพิ่งซื้อมานะคะ ดูซิว่า มัน จะคลายใบ หรือเปล่า หรือน้องจะตุยนะคะ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้บอกเลยว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ตัวอื่น น้ำปูนใสนะคะ อันนี้ที่เราทำเอาไว้แล้วก็หยุดการใช้ก่อนนะคะ เราจะใช้เพียงแค่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันอีก 14 วันนะคะ